ขึ้นในหลายประเทศ ขณะที่จำนวนผู้ติดเชื้อภายในประเทศของไทยโดยรวมก็ถือว่าลดลงต่อเนื่องเป็นวันที่ 4 คือต่ำกว่า 3,000 ราย แต่อย่างไรก็ตามแต่นะครับคุณณฐกรย้ำว่าที่ประชุมศบคเมื่อวานนี้เนี่ยปรับมาตรการเข้าราชอาณาจักรไทยเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนในประเทศ ชั่วคราวโดยเป็นการระงับการลงทะเบียนชั่วคราวประเภท Test and Go และ Sandbox ยกเว้นภูเก็ต Sandbox จะมีอยู่ แล้วก็ยืนยันว่าผู้ที่ได้อนุมัติในระบบ Test and Go ไว้ก่อนหน้านี้แล้วประมาณ 200,000 คนยังสามารถทยอยเดินทางเข้าประเทศตามแผนการเดินทางได้ จนถึงวันที่ 10 มกราคม ปีหน้าปี 65 ภายใต้มาตรการคัดกรองที่เข้มข้นนั่นก็คือตรวจหาเชื้อด้วยวิธี RT-PCR เป็นจำนวน 2 ครั้ง คือเดินทางเข้าประเทศเนี่ยตรวจก่อนเลยนะครับลงจากเครื่องตรวจก่อนเลยใน 24 ชั่วโมงปึ้ง หลังจากนั้นครับท่านก็ไปใช้ชีวิตปกติได้ ถ้าผลตรวจท่านเป็นลบนะ แล้ว 7 วันท่านต้องตรวจ RT-PCR ย้ำเป็นครั้งที่ 2 ซึ่งครั้งที่ 2 รัฐบาลจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้ ส่วนมาตรการการเดินทางเข้าราชอาณาจักรแบบ Test and Go ที่ใช้มาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา แล้วก็อนุญาตให้ 63 ประเทศเข้ามาทำพื้นที่โดยอากาศแบบไม่กักตัวนะครับ ก็จะต้อง